การแสดงชุดที่ 20 มณโฑทรงเครื่อง ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์ตวงนิดีถาพรภาสี แสดงโดย นางสาวนิภาวรรณทองสุข การแสดงชุดมณโฑทรงเครื่อง เป็นการแสดงในโขน เรื่อง รามเกียรติ์ ตอน มณโฑหูน้ำทิพย์ กล่าวถึง นางมณโฑ มเหสีของทศกัณฐ์ นางมณโฑมีชาติกำเนิดมาจากมณฑกหรือนางกก ผู้มีความกตัญญูต่อพระฤาษี ต่อมาพระฤาษีได้นำนางมณโฑไปถวายเป็นข้ารับใช้พระอุมา นางมณโฑตั้งใจปรนนิบัติรับใช้พระอุมาเป็นอย่างดี จนเป็นที่เมตตา และพระอุมาก็ได้บอกพระเวทให้กับนางบทหนึ่ง ถ้ามนต์บทนี้สำเร็จจะได้น้ำทิพย์อันวิเศษ ถ้าผู้ใดตายไปแล้ว หากพรมด้วยน้ำทิพย์นี้ จะฟื้นคืนชีพขึ้นมา และสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่มีข้อแม้ว่า ผู้ทำพิธี ห้ามพูด และห้ามร่วมเสน่หาระหว่างทำพิธี ทศกัณฐ์ได้ทราบก็ดีใจ รีบตั้งโรงพิธีให้นางมณโฑทันที ทศกัณฐ์ให้นางมณโฑทำพิธี เพื่อหูน้ำทิพย์สำหรับชุบชีวิต วงศา พงศา ญาติวงศ์ ขออภัยค่ะ ญาติวงศ์พงศาที่ตายในขณะรบกับพระราม เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
นั่งเหนือเตียงสุวรรณ เออ พัน เอ ขนอง เอยอาบ ละออง เอย บ ละออง สุ ราย เอ่ยสาย เอ่ยสิน เอ่ยชำระ หมด มอง เอ่ยมน เอ่ย ทิน เอ่ยสุคน ทานเอ่ยสุคน ทาน พระ ทิน เอ่ยกลิ่น เอ่ยเกลา เอ่ย สอง ผู้สา เมื่อดี เอ่ยสี เสวต เขียน ลาย ทองเทศ เอ่ยฉลุฉลา เอ่ยสบาย หน้า เจียระบาด เอยตัดเงินเงา ผูก ชฎา หอกล่าว เอยเมาลี เ อย ห่วงบุญ ทาน เอยสังวานทัก จุน เจิม ฉลามพัก เอยพองสี เ อย คือ ประคำ สำรวม เอย อินทรี ดัง นางดาบทสินี เอยแล้วลีลา ลงจาก ปราสาทแก้ว แพรว พัน พร้อมฝูงกำนัน ยนารี เอ่ยทั่ว ท้าวนาง นำเสด็จ ยาตรา ใครคลาไปยังโรงพี ที่เท้านางนำเสด็จ ยาตรา ใครคลาไป ยังโรงที